สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ผลงานในหัวข้อเรื่อง การบูรณาการบทเรียนออนไลน์เรื่องไฟฟ้าสถิต ร่วมกับเทคโนโลยีสื่อสังคมออนไลน์ในรายวิชาฟิสิกส์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ จากปัจจุบันเราพบว่าสื่อออนไลน์มีบทบาทมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยรุ่นปัจจุบันให้ความสนใจในสื่อสังคมมาก เพราะฉะนั้น ผู้จัดทำเองก็เลยนำความเกี่ยวโยงของสื่อออนไลน์ตัวนี้เข้ามาประสานกับบทเรียนที่ชื่อว่าบทเรียนออนไลน์ โดยเลือกผลิตบทเรียนออนไลน์ โดยใช้ WordPress ในการสร้างนะครับ โดยการใช้โปรแกรมพัฒนาสื่อให้อยู่ในรูปแบบดิจิตอลเพื่อสามารถอัปโหลดขึ้นบนระบบเครือข่ายได้ แล้วนักเรียนมีการเข้ามาศึกษา โดยครูจะนำมาประกอบใน การเรียน ในเนื้อหาแล้วนักเรียนสามารถเรียนซ้ำเรียนเพิ่มเติมได้เท่ากับจำนวนครั้งที่ต้องการ ผลการศึกษาพบว่านักเรียนสามารถ ทำแบบทดสอบหลังเรียน ได้คะแนนสูงขึ้นเฉลี่ยสูงขึ้นกว่าก่อนเรียนโดยมีนัยสำคัญนะครับ แล้ว หลังจากที่ผู้ผลิตเองได้เข้าไปประมวลผลแล้วเพราะว่า เนื้อหานี้นอกจากนักเรียนที่เรียนกับตัวผู้ทำเองแล้วเพราะว่ามีนักเรียนจากโรงเรียนอื่น และผู้สนใจอื่น สามารถเข้ามาเรียนแล้วก็ตอบแบบสอบถาม แล้วเข้าไปทำบทเรียนและก็ให้ ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมในการพัฒนาครับผม